อ่าเอาขึ้นมาหักดูสิ
หักได้ที่ก่อน
อ่า นั่นไงเออ
แล้วก็ แล้วก็เออ ไม่หักไม่หักครับ
ได้ไหม หรือไม่ขาดเอาตัดใหม่อีกทีลูกกรีดอีกนิดนึง
อีกนิดเดียว
อืม
ที่เดิม
อ่า กรีดดิหักดิ
รอบนี้
ได้แล้วหักเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
กูมันแตกอ่ะ
นั่นไง โอเคอ่ะยกให้พ่อดูยกให้พ่อดู พับให้พ่อดูนั่นแหละ
อืม กู
โอเค
สร้างจุดหมายครับ
อ่า อืม อ่ะยกขึ้นดูสิยกขึ้นเป็นมุมดูสิ วางลงกับพื้นลูกวางลงกับพื้น อ่า
ยากกว่าด่านนี้ครับ
อืมเออ ทาให้ทั่วเลยลูกทาให้ทั่วข้างล่างด้วยเออลงไปให้สุดเลย ลงไปให้สุดขอบด้านล่างเลยครับ ตรงมุมด้านล่างนี่ลูกตรงมุมด้านนี้
ผมจะทานนะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ เออนั่นแหละโอเค อืม เอาให้ทั่ว ข้างบนด้วยข้างล่างด้วยตรงสีแดงใกล้ๆอ่าเออนั่นแหละ อ่าโอเคปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งครับ
เฮ้ยเราจะหาแล้ว
วางนี้ วางตรงนี้อ่าตรงนี้
แล้วก็ รอให้แห้ง
อ่า อ่า แล้วก็ห้าเซน
ห้าเซน
ห้าเซนก็อยู่ตรงเมื่อกี้ในเอาจับมา
ห้าเซน
อ่าห้าเซน
นี่
นี่ อ่านี่ขีดกึ่งกลางห้าเซนนะอาขีดที่สิบเซนด้วยครับ สิบเซน
สิบเซน อยู่นี่
อ่าอีกเส้นหนึ่งอ่ะ ขยับมา ตรงนี้ลูก เออฉากยังไง แน่ อย่างนี้ อย่าให้ไม้บรรทัดเลื่อนลูก ขีด อ่า
ตรงนี้ก่อนนะ
อ่า ครับ อ่าตัดเลย อ่าอันนี้คือส่วนของอะไร
ส่วนของหาง
ส่วนของหางนะครับอ่า
เนี่ย
อ้าวต่อไปเราก็จะตัดอะไรครับ
ตรงแหลม
อ่าตัวทำจั่ว
ออก
อ่าวางให้ตรงเส้นนะครับ ชึบกดไม้บรรทัดให้แน่ง คัตเตอร์ตัดให้ขาดขาดหรือยัง อ่าอีกฝั่งหนึ่ง อ่าอีกฝั่งหนึ่งเราก็ตัด เหมือนกัน วางยังไงครับวางยังไง อ่ายกขึ้นมาโชว์สิอันนี้คืออะไร
นี่คือส่วนหาง
หางระดับใช่ไหมอ่าโชว์ดีๆลูกโชว์ดีๆ อ่าตั้งขึ้นตั้งขึ้น ตั้งแบบนี้ตั้งแบบนี้
แต่ตรงนี้เลย
อ่าเออ อ่า อ่า ตัดให้ขาดเลย อันนี้คือส่วนของหางดิ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ยกโชว์ให้พ่อดูหน่อย เออ เยี่ยมนะครับ ต่อไปเราก็จะมา
ติดลำตัว
ติดลำตัวยกปีกซะก่อน อ่า โอเค ติดตามอยู่ อ่า ต่อไปเราจะกด ตรงชายปีกหลังนะครับ อ่า ถูกต้องกดเลยครับ อ่า โอเค พอครับ พอแล้วล่ะ อ่า
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
หางดิ่งก็กดเหมือนกัน
เราก็จะต้องให้เท่ากัน
ให้ ให้มันเท่ากันใช่ไหม อ่า ยึบ อ่า พอ ได้แล้วนะครับ อันนี้ไว้สำหรับปรับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อ่า อันนี้ต่อไปเราจะทำฐานรองปีก อ่า เลยนะครับ ตัดให้ขาด ขาดไหม
โอ้อีกนะ
อ่า อ่า อันนี้เราจะเอาไว้ทำฐานรองปีกนะครับเออเออ
หารองปีกครับอันนี้
ตอนต่อไปก็คือเราจะยกปีกนะครับ อ่า กาวที่เราติดไว้แห้งแล้วนะครับ ก็ ดันขึ้นมาเลยครับ อ่า ดันขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปหากัน กดเข้าไปหากันเลย นะครับ อ่า ก็จะได้ ปีกประมาณนี้ อ่า ทีนี้ ได้ความยาวความสูงหรือยัง ลองวัดดู ความสูงเท่าไหร่นะ หกจุดห้า เซนใช่ไหม อ่า อ่า ปล่อย ปล่อยสิ อ่า ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึง อ่ะ เดี๋ยวเราปรับ อ่า ดันขึ้นแล้วนะครับ วัด ดูความสูงอยู่ที่ หกจุดห้า เซนติเมตร โอเค ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อ้าว ทำขั้นต่อไป ทำอีกข้างหนึ่ง อ่า ดันเข้าหากันพร้อมกับยกขึ้น อ่า กดไว้ให้แน่นๆ แล้วก็ดันยกขึ้นนะครับ โอเค อ่า ลองเอาไม้บรรทัดมาวัดดูซิ ได้ไหม หกจุดห้า เซน เออ หกจุดห้า เซนได้ไหมครับ อืม อ่า หกจุดห้า เซน น่าจะได้พอดี โอเค เสร็จเรียบร้อย อ่า จับขึ้นมาดูสิ นี่ ครับ ไปติด
เทปใยสับปะรด
เทปใยสับปะรด อ่า ลองทำเองสิ นี่ อ่า ติดเลย
ให้ให้เท่ากันกับตรงนี้ครับ
ครับ ฝั่งไหนติดฝั่งไหน พลิกกาวลงสิลูก พลิกกาวลง ไม่ใช่ <laughs> ลืม อย่าไปกดปีก อย่าไปกดปีก เดี๋ยวมันก็แอนสิลูก เออ อ่า เออ นั่นแหละ ติดให้แน่น จะได้ป้องกันไม่ให้จิตพังนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย ต่อไปติดด้านล่าง อ่า ต่อไปติดข้างหลัง
ไม่เห็นออกเลยครับ
ติดตรงไหนครับ
ตรงนี้
หันกาวลงสิลูก หันด้านที่เป็นกาวลง อ่า ติดได้หรือยัง อ่า ต่อไปอีกด้านหนึ่ง อ่า ยาวอีกนิดนึง ดึงยาวอีกนิดนึง กดให้แน่นๆลูก ไม่งั้นมันจะตัดไม่ขาด
หนามาก
ไม่ได้หนา
เทปใยสับปะรดหนา
อ่า
อุ้ยเกือบเลย
อ่า ติดลูก อีกด้านหนึ่ง
เป๊ะ
เออ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือเราก็จะประกอบกับ
กับลำตัว
ลำตัวอ่า
และ แล้วก็หาง
แล้วก็หาง อ่า วัดไม้ลำตัวยาวที่ ห้าสิบสี่เซน โอเคครับ ทีนี้ตัดเลย อืม อืม อ่า อ่า น่าจะผ่านแล้ว อ่ะ ขึ้นมาหัก อ่า อันนี้ไม้ลำตัว ต่อไปเราก็จะ
ติดกับปีก
ติดกับปีก ติดกับหาง
แล้วก็หางลำปีกแล้วก็หาง
โอเค อ่า ต่อไปจะทากาว อ่า ไม่ต้องเยอะ อืม เยอะไปแล้ว มันจะเยิ้ม อ่า ปาดพอ ปล่อยทิ้งไว้ อ่า ชิ้นต่อไป ทานิดเดียว บีบนิดเดียว เอาพอ ดึงลากลงไปเลย พอลูก พอ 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 เออ แล้วก็ทา ปาดให้ทั่วเส้น พอ เอาตั้งทิ้งไว้ อย่าให้มันโดน ต่อไป ทาอะไร
ทานี่ใส่
อ่า ไม้ อ่า ไม้
นิดเดียวหรือว่าต้องเยอะไม่ต้องเยอะหรอ
อ่าลากให้ยาวเลย แต่ไม่ต้องเยอะ ลากให้ยาวทั่วไม้เลยลูก อ่า ทาให้ทั่วเลย อ่า หมุน หมุน หมุนไม้ลูก เออ หมุนไม้ให้ทั่ว หมุนให้ทั่ว หมุนให้ทั่ว หมุน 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 มันจะได้ทั่ว เพราะว่าเราติดกาวเราจะไม่รู้ว่าตรงไหน ก็เลยทาให้ทั่วไว้ก่อน อ่า ทาให้สุด ทาให้สุดไม้ อ่า ปล่อยทิ้งไว้ อย่าให้โดนกาว ต่อไป ทาอะไร
ทาลงปีก
อ่าฐานรองปีก อ่า ฐานรองปีก
ตรงนี้ได้ไหม
ปึ๊บ ทาตรงสันเลยข้างบนข้างล่าง อ่า ก็ไม่ต้องเยอะเหมือนกันแต่ให้ทั่วบางๆ อ๋อ อ้าว ใช้โฟมปาด นั่นแหละ ทาข้างบนข้างล่าง พอไหม ถ้าไม่พอก็บีบเพิ่มหรอก พอ พอแล้ว ไม่ต้องเยอะ เยอะไป มันจะเยิ้ม อ่า ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง อย่าวาง ติด ต่อไป ทาอะไรปีกอ่า
ใส่ตรงไข่ใส่ตรงกลางเลย
ปีกก็ต้องทาตรงเส้น ปึ๊บอ่าพอ เสร็จแล้วก็ใช้โฟมปาดให้ทั่ว กดให้ทั่วเส้นอ่ะทีนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้ ให้แห้งรอกาวแห้งจากนั้นเราก็มา
มาประกอบกันเลย
ประกอบกัน นี่ ต่อไปเราจะติดหางดิ่งก่อนอ่า ติดให้ตรงนะครับ อ่าทีนี้ก็กด ให้แน่น ต่อไปหาง ระดับ ต่อไปติดหางระดับ อ่าติดให้ตรงไม้นะครับ เสร็จเรียบร้อยอ่าลองเอามาจัดมาส่องดูสิ อ่าหันมาหากล้องดูสิเออได้ฉาก ในมุมหรือยังก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปติดฐานรองปีกกัน ต่อไปเราจะติดฐานรองปีกแล้วก็ต้องทากาวที่ไม้ลำตัว อ่านะครับ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ นิดนึงแล้วก็ปาดไปอ่ะพอ อ่า ปาดให้ทั่ว พอแล้วทีนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งครับ เรากาวให้แห้งเราก็จะมาติดฐานรองตัวแล้วก็ ติดปีก
แล้วก็ติดปีกนะครับ
ในระหว่างที่รอกาวแห้ง ก็ ติดเทปใยสับปะรดที่ ชุดหาง นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ติดลงไปที่ไม้ ปึ๊บ อ่า เราก็ใช้ไม้บรรทัด ค่อยๆกดเบาๆรีดไปเพื่อให้แนบกับ หางอ่าเสร็จแล้วหนึ่งชิ้นต่อไป อีก หนึ่งชิ้น อ่า ปึ๊บ นั่น อ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยอ่ายกขึ้นมาดูซิตรงไหม ระวังจะไปจับตรงกาวนะ อ่าเสร็จเรียบร้อยอ่าเล็งเรียบร้อยได้ที่โอเค ดังนั้นเราไปติดฐานรองปีกกันต่อเลย ตอนต่อไป
ก็จะติดฐานรองปีก
ฐานรองปีกนะครับ จับเล็งซะก่อนเล็งให้ตรงเส้นนะครับ อ่าตรงนี้เราวัดจากหัว มาสิบสามเซนอ่ะมองด้านแนวยาวสิตรงไหม เอ
เอียง
อเอียงก็ปรับครับปรับให้ตรง นั่นแหละปรับตรงพร้อมกับกดให้แน่นก็จะตรง โอเค ได้หรือยัง ได้เรียบร้อย
ได้แล้ว
ต่อไปเราก็จะทำการติด
ติดปีก
ปีกอ่า อ่า ต่อไปก็จะติดปีก นะครับ อ่า เล็งให้ตรงกับจุดที่เรา mark ไว้นะครับ อ่า เอามาเล็ง เล็งให้ด้านหน้ากับด้านหลังให้ตรงกันนะครับ อ่า เอามาเล็ง เล็งด้านหลังนี่ด้านหน้าสิ เออ ได้ไหม ได้ไหม ไหน อ่า โอเค ถ้าได้แล้วก็กด โอเค ซับ เรียบร้อย แค่นี้เองนะครับ ต่อไป เราก็จะติดอะไร
ติดหัวครับ
อ่า ติดดินน้ำมันพร้อมกับติด
ติดเทปยาสับปะรด
ยาเทปใยสับปะรดเพื่อความแข็งแรง
ตรงนี้
โอเคครับ อ่า ต่อไปเราจะ ติด ปีกนะครับ อืม
ติดตรงนี้
อ่า เอ
แล้วก็
ไม้บรรทัด
เอาไม้บรรทัดมา
ไม้บรรทัดรีดให้ติดกับ ขาลงปีก
ตรง
กดลงไปเลย กดลงไป กดดันเข้าไป นั่นแหละ ไปอีกหนึ่งข้าง ต้องระวังคัตเตอร์บาดมือ อ่า ติดอีกข้างหนึ่ง อ่า แล้วก็ติดไปที่ปีก
ด้านนี้นะครับ
อ่า ด้านไหน
ด้านนี้
อืม แล้วก็เอาไม้บรรทัด กดรีดให้แน่น ได้เรียบร้อย ต่อไปติดที่ลำตัว ติดด้านล่างครับ เออ พลิกมา เหมือนหางเลย ติดเหมือนหางเลย อ่า นั่นแหละ ติดสองข้างเลย โอเค ด้านหน้าเสร็จ ก็เรียบร้อย
ติดนิ้ว
<laughs> ขยับ ไป ด้านหัวเออเรียบร้อย นี่ไงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
และขั้นตอนสุดท้ายก็ก็
เหลือติดดินน้ำมัน
ก็ติด ทีนี้น้ำมันครับ
อ่าขั้นตอนสุดท้ายคือ
เติมดินน้ำมันนะครับ
เติมดินน้ำมัน
เวลาใส่ไม่ต้องเยอะมากครับ
อืม
ประมาณนี้
เยอะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เยอะไปใส่นิดเดียว
นะไหน
อ่า ปั่นดินน้ำมันใส่ อ่า ปั้นอ่าลอง
เอาเบี้ยวบิด
ลองถ่วงดูสิลองถ่วง ใต้ปีกดูสิว่ามัน ได้ที่ไหม อ่าลองเอามือพยุงปีกดูสิ อ่าได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
หนัก
หนักเหรอ
หนักหัว
ลองถ่วงดูสิ ได้หรือยัง อ่ายกขึ้นลูกยกขึ้น ได้ไหม อ่ายังหนักหัวเอาอะไรออกอีก ดินน้ำมัน
เอานี่เอานี่นิดนึง
เอาอีกนิดนึง อ่าดูสิ ได้หรือยัง อ่าเร็วๆ
อืม
อ่า ได้หรือยัง ได้หรือยังครับเออ
ได้ละ
ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
เฮ้ยหนักหางป่ะ
ไม่ใช่มือสุกัสไม่นิ่งนะครับ อ่าโอเคก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำเครื่องร่อนปล่อยด้วยมือ เสร็จแล้วเราก็จะไป ทดสอบกัน
ไปทดสอบอยู่ที่โรงยิมนะคะ
ใช่โอเค
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับ
นั่นไงโอเค ลองชั่งน้ำหนักดูสิครับ หนักเท่าไหร่
สิบสองเจ็ดสองจุดเจ็ดหก
สิบสองจุดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด ดีดไปเจ็ดแปดนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวรอไปทดสอบกัน